ก็นุทำงานเขียนงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะ วันนี้นุก็เพลียเพลียใช่ไหม ต้องการการพักผ่อนผ่อนคลาย เล่นผีผ้าห่มกัน อะไร
ใบคำร้องไง ก็นุจะต้องเขียนแล้วก็ส่งให้เนตรพิจารณาว่าอนุมัติไหม
คำร้อง เขา ผีผ้าห่มเนี่ยเหรอ ต้องเขียนคำร้องเลยเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะไร
ก็ ทำไมมันต้องยุ่งยากวุ่นวายอะไรขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นุ มันไม่เรียกว่ายุ่งยากมันเรียกว่ามีระเบียบนุเป็นคนไม่มีระเบียบนุต้องหัดเอาไว้ ถ้านุไม่ทำตามระเบียบก็อด
ไม่ ผมไม่ทำ
ไม่ทำใช่ไหมดี
เล่นเลยไปเล่นเลย
ไปนอนข้างนอก
เอ้า
ไปเลยถ้าไม่ทำก็ไปนอนข้างนอก
โอ้
นี่นี่นี่
ทำก็ได้มา
แล้วเขียนเหตุแล้วก็ผลให้ชัดเจนด้วยนะคะ
เหตุผลของอะไร
ก็ของไอ้สิ่งที่นุจะของเจเนตไง
เหตุ เล่นผีผ้าห่มเนี่ยเหรอ เฮ้ย นี่เราแต่งงานกันแล้วว่าทำไมมันต้องยุ่งยากวุ่นวายขนาดนี้ มัน เยอะไปอะ
เขียนมาหนา เขียนให้ดีๆด้วยนะเหตุและผลน่ะ
ได้อยากได้เหตุและผลใช่ไหม นุ เหตุ นุเหนื่อย ผล นุต้องการการพักผ่อนรวมกันเป็นนุเนี่ย want W A N T want นุ want เนี่ย want
เนี่ยนะเหตุและผล
yeah good
นี่ต้องการเหตุผลที่มันดีกว่านี้นุ เอาดีๆสิคะ
โอ้ยมันอะไรนักหนาเนี่ย
เออน่ะหนูจะเขียนไหมไม่เขียนก็ออกไป แล้วเข้า
ได้ อุ้ย อยากได้เหตุผลมากกว่านี้ใช่ไหม ได้ Nu want Mark M A K Mark Nu want Mark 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 Nu want Mark Yeah Nu want Mark Mark ว่า
นี่ ไม่ต้องเลยนะเนี่ยในหัวสมองก็มีแต่คำเนี่ยไอ้วันมากวันมากเนี่ย ในหัวไม่มีคำอื่นหรือไงไอ้ลามกเอ้ยนี่ตัวสกปรกและใจยังจะสกปรกอีกเหรอ นี่ ออกไปเลยนะวันเนี้ยออกไปนอนข้างนอกเลยไปเลย ไปนอนโซฟาเดี๋ยวนี้ เอาคืนมานี่ไม่ต้องแล้วเนี่ย
I want you.
ไปวอนกับหมอนข้างไป
You want me.
ไปไป
Why?
ถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีกว่านี้ไม่ต้องเข้ามา
KuRakChakSork ชักศอกของเธอ
จูบเลย ท้องไปออดิชั่นมาเป็นไงบ้างอะ
ทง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 นี่
อ๋อ นั่งก่อนนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ไม่ได้ที่นี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราไม่เห็นไปต้องไปงอเขาเลยถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาเราเราก็ไปสมัครที่อื่นวันก่อนพี่ผ่านร้านลาบเป็ดอุดรเขายังอยากได้นักร้องนำอยู่เลยลองไปสมัครดูสิ
ใกล้ๆตรงนี้เลย
จะไปสมัครร้านลาบเป็ดทำไมอะพี่เนตร เพราะผมออดิชั่นผ่านแล้วอะ
เฮ้ย เก่งที่สุดเลยบ้าที่สุดแล้วหล่อทำเป็นหน้าเครียดทำไมเนี่ยงั้นช่อเนี่ยต้องรีบไปแต่งหน้าทำผมทำเล็บทำสปาอบซาวน่าให้สวยที่สุดเลยดีไหมคะพี่เนตร
อ๋อ มือหรือตีนเนี่ยชอบ
มา
เจ็บนะเนี่ยโอ้โหแล้วจะไปทำทำไมเนี่ยฮะ
อ่ะ ก็จะเป็นแฟนศิลปินแล้วไงอีกหน่อยเนี่ยธงก็จะไม่ใช่ธงธรรมดาแล้วนะธงก็จะเป็นศิลปินนักร้องผู้ที่ชื่อโด่งดังเหมือนตุ้ยไงคะตุ้ย
ใช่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 
AF อ่ะรู้จักปะและในช่อนี่นะในฐานะที่เป็นแฟนธงเนี่ย
อุ้ยดังเท่าพี่ตุ้ยเลยเหรอ
ก็ต้องดูดีเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
บ้า ชอบก็พูดเกินไปแค่นักร้องผับธรรมดาเองอะโอ้โหย
ถ้าไม่มีการเตรียมตัวเนี่ยเราจะไปสู้เขาได้ยังไงล่ะธงเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนอีกหน่อยธงก็จะต้องมีแฟนคลับมีนักข่าวมาสัมภาษณ์เยอะแยะไปหมดค่ะพี่แน่ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนสิธงเนาะ
ถูก
ชอบพูดบ่อยๆมันก็เขินแล้วเนี่ยเริ่มจั๊กจี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ คุณธงค่ะคุณธงดิฉันดวงตาจากรายการนินทาดาราอยากทราบว่าคุณธงเข้าวงการบันเทิงมาได้ยังไงคะ
อ๋อคือผมเข้าวงการบันเทิงมานะครับก็เพราะว่าเล่นผับครับผม
โอ้ยนี่ตอบดีๆสิตอบเสียงเท่ๆ
ทำไมต้องทำเสียงงั้นด้วยเล่า
เอ้าก็เหมือนนักข่าวไง
หน่อย ไม่ใช่นักข่าวเขาจะ
อ๋อ
หล่อหล่อ
ทำได้
งั้นเป็นดารา
หล่อหล่อนิดนึง
เข้าวงการบันเทิงมาได้ยังไงคะ
คือผมไปเล่นในผับอะครับรับจ้างออดิชั่นนะครับแล้วก็เจอแมวมองครับพอดีว่าเข้าตาพอดีแล้วก็ผมคิดว่าคนเราถ้ามีฝันนะครับถ้าเกิดทำเต็มที่เนี่ยสักวันเนี่ยฝันต้องเป็นจริงแน่นอนครับ
แล้วคิดไหมคะว่ามีวันหนึ่งจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ค่ะคุณธง
เออไม่เคยคาดคิดเลยครับถือว่าเป็นสิ่งที่ผมมหัศจรรย์มากครับในชีวิตผมครับแต่ผมทำเต็มที่สุดแล้วนะครับได้เจอแฟนๆพี่ๆน้องๆที่รักผมทุกคนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจตรงนี้ผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ถ้างั้นขอถามเรื่องส่วนตัวกันบ้างค่ะตอนนี้คุณธงมีสาวในดวงใจหรือยังคะ
สาวในดวงใจยังไม่มีครับตอนนี้ผมโสดมากๆเลยครับไม่มีเวลาทำงานเยอะมากเลยครับอืม
<laughs> แล้วที่มีคนเห็นคุณไปดินเนอร์กับผู้หญิงคนนึงหน้าฝรั่งตาโตหน้าอกใหญ่ชื่อขึ้นต้นด้วยชอช้างล่ะคะคุณจะว่ายังไง
อ๋อคนนั้นนะครับเป็นแค่เพื่อนกันนะครับแต่เป็นเพื่อนที่ไม่สนิทนะครับเป็นเพื่อนห่างๆมากๆเลยครับใช่ อืม
แล้วการที่เห็นคุณสองคนกุมมือกันล่ะคะคุณจะว่ายังไง
ที่กุมมือกันมีภาพไหมล่ะครับ ถ้ามีนี่คืออาจจะเป็นเขามาจับมือผมไปเองก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนผมเริ่มมีชื่อเสียงแล้วเขาก็ต้องมาสนิทสนมตีสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นธรรมดาครับ
แรงจัง
อืม
เราผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้ใครคะ
ผู้หญิงตรงนี้เหรอครับ ก็เป็นเพื่อนกันไงครับเพื่อนธรรมดาเลยเพื่อนที่สมัยเรียนเนี่ยครับเป็นรุ่นพี่ครับผม
ทำไมตอบแบบนั้นนะ
<laughs> เอ้า ก็เป็นดาราดาราเขาห้ามมีแฟนมีแฟนไม่ได้มีแฟนก็ต้องบอกเป็นเพื่อนกันเข้าใจไหมเดี๋ยวเรตติ้งมันจะตก
ก็แสดงว่าในวันที่ธงประสบความสำเร็จธงไม่อยากมีโชติอยู่ด้วยใช่ปะ ถ้าธงไม่ภูมิใจที่จะพูดถึงโชติขนาดนั้นนะก็ไม่ต้องมาคุยกันอีก
เฮ้ย เฮียโชติพูดเล่นนะมันเป็นการแสดงมาโทรจะจริงจังอะไรแล้วจะไปไหนเนี่ย
จะไปไหนก็ไป
โอ้ จริงจังนะเนี่ยเฮ้ยรอเขาด้วยดิเขาพูดเล่นเฮียจะไปไหนแล้ว
ขอจบการรายงานข่าวดินทาดาราวันนี้สวัสดีค่ะ
KuRakChakSork ของเธอ